ไปไหนอีกเอาไปที่ยักไป
พุ่น มาสวัสดีจ้าพี่น้อง กินนมเต้าหู้
สวัสดี
ผู้ละแก้ว หลานสาวเพิ่นซื้อมาฝาก เพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัวตน
ผู้งามเกิน
ผู้งามเกินไปว่าซั่น หันหลัง หันหลัง
บอกเลย
<laughs> เพิ่นอายกล้องพี่น้อง
อย่ามาหาทำ
น้องบีได้น้ำขิง แม่กับยายกินนมเต้าหู้ฮ้อนๆพ่อใหญ่บ่อยู่ไปไสบุ
ไปวัด
นั่นเห็นน่ะ บ่อยู่
บอกอยู่ว่าไปวัด
อันนี้ได้บักไม้มาแต่ตลาด ลองกองกับองุ่นน้องไม้เพิ่นค่าซักผ้าเพิ่น ซักพวกไอ้เสื้อซับเสื้อหยังเพิ่นพี่น้อง อยู่หลังบ้านล้างถ้วยให้แม่แล้วแล้ว บ่เห็น
บ่เห็นหน่อย
บ่เห็นอีหลีนี่ เพิ่นย้านถ่ายเห็น
อันนี้กำลังต้อง
ปิดเทอมเพิ่นเลยโทรมาโอ้ยเพิ่นเลยอั่นซื้อนมเต้าหู้มาฝาก ย่ากับป้าเพิ่น
กำลังทำสมาธิในการกิน
กำลังทำสมาธิบ่ฮู้เด้บ่รู้ว่าเฮาถ่าย
ตั้งใจใจจดใจจ่อ
เพิ่นกำลังทำสมาธิ
กูต้องกินให้เบิด
เขาบังคับให้กินให้หมดบ่ บ่
ยัง
โซดหอนๆมันยังแซ่บ
เขาบังคับให้กินให้หมดถุงบ่ โอ้บ่ได้ยิน
ไว้
<laughs> ยิงพร้อม นมเต้าหู้ซื้อมาฮ้อน
ซุมื้อนี้เนาะ
ซุมื้อนี่ยิ่งเป็นตานายถามบ่รู้
ๆซุมื้อนี้ยิง
กูบ่เว้ากับผู้ใด
หลานสาวเพิ่นปิดเทอม
กูสิอยู่ผู้เดียว
กูยิง
กูบ่สนใจไผ
เออ
เดี๋ยวต้องไปสิเนี่ย
เออ
ยัง
บ่รู้ว่ามาก็ทายเอาเจ้าของ
แม่น
ยังบ่สนใจอีก
ยัง
ยังบ่รู้ตัวอีก
ยังบ่ฮู้อีก
เออ
สวัสดีค่ะ
เสย
สวัสดีค่ะ
ยังเสย ยัง
สวัสดีค่ะคุณยาย
เห็นแล้ว จักเขาเฮ็ดหยังให้บ่รู้เรื่องหยัง นั่น
สวัสดีค่ะก็ว่าสวัสดีค่ะนะเว้ย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ชอบกิน
พอกิน ตายละดาวพอกิน ผู้สาวน้องแบนนั่นล่ะพี่น้องไปซื้อไอ้นมเต้าหู้มาให้ย่ากับป้า กับให้ยาย
ยายน้ำ
ยาย
ยายน้องแบน
น้องแบน โอ้เพิ่นแบกไม้มาแต่ไสพ่อใหญ่คือเดิงดับเดิงดับ
นี่อยู่นี่
เดี๋ยว
ปั่นให้พากันลงคลองอีกเกือบแม่นลงคลองว่าซั่นพากันขี่สามล้อยาย
ลงสาหร่ายเบิ่งเดี๋ยว
พาน้องไปซื้อขนม
หาลอกกล้องนี่มันเป็นโรคสายอีกแบบ
ลงอีหลีเหรอลงบ่
ลงบ่ขึ้นเด้อบาน
ไหนอะ
เปื่อนแม่น้ำเป็นบ่
นมเต้าหู้
เปลี่ยนหลายเป็นเด้
ไว้อะ
สดฮ้อนๆพี่น้องพอดีน้องบีไปส่งของให้ผู้ใดอยากได้หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวปลาแห้งทักมาเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจทักได้นะคะ
ทักมาเลย
ไก่ไปได้ก็ส่งได้
แม่น
ปาริชาติค่ะ
ปริชาติบ่
บริษัทจะมาไปส่ง
<laughs> ผู้พาไปส่ง
ค่าส่งจะจัง100
ผวน <laughs> หมูแดดเดียวแซ่บแซ่บพี่น้อง ทอดขายถุงละ20 บาทหมดแล้วเรียบร้อย
อย่ามาถ่ายเด้อ ขี่จักรยาน
โอ้ย เขาถ่ายกันมื้อวานพุ้นน่ะ ไปแล้วพี่น้องพุ้น พาน้องขี่ โดนๆ สิได้มาหาน้อง เพิ่นปิดเทอมก็คายากทางบ้าน น้องแบนก็ไปฝึกงานแล้ว ไปโลด ไปไสก็ไปโลด
จากความก็มาคือเก่า
ฮู้จักความ
มาเล่น
เพิ่นเวลานี้เพิ่นก็ซื้อกับข้าวกับน้ำ ซื้อนมมาฝาก
อันแม่ใหญ่คือเก่า
โอ้ย เขาไปฮอดไสล่ะ
มาอยู่นำ
กลับมาลึงพี่เนาะพี่น้อง แม่น
นี่ จำหลานเจ้าของ
ถึงบ่มาน้องบีก็โทรหา
ก็ให้มา
น้องแบนก็เข้ากรุงเทพฯ มื้อนี้ละ ฝึกงานไอ้อบรมอยู่ชลบุรีบ่ ประมาณ 3 หรือ 4 มื้อ บัดนี้ออกจากชลบุรีแล้วเพิ่นก็เข้าไปในกรุงเทพฯ มื้อนี้แล้วว่าซั่น
ศูนย์ใหญ่เขาแล้ว
เข้าไปในศูนย์
โตโยต้า บ่ได้โฆษณาให้เด้
บ่ได้โฆษณา แต่ว่าหลานไปฝึกอยู่หั่น
หลานไปฝึกงานอยู่หั่น
อยู่พระราม 3
พระราม 3
อยู่ศูนย์โตโยต้า ผู้ใดผ่านไปทางนั้นไปทักทายแวะหาน้องแบนได้เด้อพี่น้อง
สูงๆ หล่อๆ กว่าหมู่
<laughs> เป็นบ่าวกรุงเทพฯ แล้ว เป็นหนุ่มกรุงเทพฯ แล้วน้องแบน อันนี้คนวัดมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็ไปทอดเทียน เพิ่นสิไปไสอีก นั่น ย่างวับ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 แม่นโลด มันของมันมีนมอันนั้นข้างใต้ มีอันน้ำขิงอันก้อนเป็นกลมๆ ข้างใต้ไหม เขาเอิ้นอีหยัง เป็นไปกลมๆ ไข่มันน่ะแม่ สามไข่บีกินบ่เป็นเด้ มันเป็นงาดำ
น้องแบนมันมักเป็นงา
มันมีงาดำอยู่ข้างใน เออ เอากินแน่ เทแต่น้ำข้างเทิงออกให้บีไปกิน แต่ว่าอัน
มันเป็นงาดำ
กลมๆ บีกินแล้วบีเผ็ด ดาวมันสั่งใส่อันนั้นคือกัน
ใส่อันกลมๆ
มันมีหน่วยกลมๆ
เป็นคล้ายๆ อันขนม
น้ำขิง น้ำขิง กินบ่สดใช่ไหม นั่นอยู่ในแก้วนั่นเขียวๆ นั่น น้ำขิงกินมันหมดเด้อ นั่น มันเผ็ด แต่ว่ามันเย็น มันมีแฮงอยู่ มันออกหวานๆ จักหน่อย แต่ว่าน้องไปกินอันกลมๆ นั่นบ่เป็น มันมีแฮงเด้
อันนั้นให้พอ
มันก็เย็นท่อนละเนาะ
ใส่ตู้เย็น
มันคือสิเป็นตากิน
เย็นกิน กิน กิน กูไปทิ้งคาเลขอีตูก่อน
อุ้ย เลขไทยเลขลาว ฮานอย
ฮานอย
แม่นหมดพี่น้อง เอ้า มองจักรยานเขาจักรยานหนีล่ะ แม่นบ่
เราไปใส่คือฟังคือฟัง
ฮะ เราไปซื้อเลข โอ้ย สดใสสดใสเป็นไงหลานบอกกินให้มันหมด
<laughs>
เต็มผงเข้มบ่หมดก็บ่เป็นหยัง
บ่เบิดก็บ่ต้องนั่นบ่เบิดก็แล้วไปจังไดกินข้าว
เขาบอกให้กินให้มันหมดจังน้อยกินข้าวบ่ได้เด้
ผู้หลานลากินให้มันเบิด
กินให้มันหมดเด้อบ่หมดบ่มาหาเด้อว่าซั่นหลานบอกฮะ
เออ
จะอีหยังเต็มตู้เย็น เดี๋ยวนี้มีแต่ถ้วยพี่น้อง
ก็แม่ยายม่วนคนละถุง
ซื้อมาให้น้ำยาย
ข่อยแม่ยายม่วนเจ้า อีบี
ปู๊ไปซื้ออยู่บ้านใต้พุ่น
มันกินหยังกับเขา
พุ่นมันก็ได้นมเต้าหู้คือกัน
นมมันนี่ล่ะ5 โมงยังสิเมียสั่นยังเมียคำหลายเด้อยังเมียผู้เดียวว่าสั่น
นี่เมียก็สิไปลัดอยู่บ้านสวนนี้ ขึ้นไปนี่
เมียก็สิเข้าบ้านสวนนี่บ่ได้เข้าในบ้านดอก
บ่ได้ไกลกันเด้อพี่น้องบ้านน้องดาวบ่ได้ไกลกัน แกคิดฮอดแกก็มาเล่นคันแกว่างคันไอ้ย่ามใดแกมีธุระแกก็บ่ได้มา
บ่ได้ขายมื้อนี้ทอด
เราไปทอดเทียน
มื้อนี้ไปทอดต้นเงิน อยู่บ้านหนองหงส์
มื้อนี้ยายเราบ่ได้ขายมื้อนี้
เจ้าคือบ่ไปซั่นน่ะ
ที่ตาเราไปเด้
ที่ตาไปอยู่นั่นนี่ไปเพิ่นก็ไปเห็นหลานเพิ่นนั่นนี่เขาไปแจกโรงทานอีดาวนี่ล่ะเพิ่นไปเฮ็ด
เพิ่นไปเฮ็ดโรงทานพี่น้อง เอาอีหล่ามากินแม่ลูกนั่นกินบ่นมเต้าหู้น้ำยายนี่
นี่นั่นนั่นน้ำเต้าหู้อันนี้กินบ้าง
เพิ่นซักเสื้อซับซักพวกไอ้เสื้อซ้อนเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดเองเด้แม่บ่ได้ซักให้เด้ซุมื้อใหญ่แล้วล้างถ้วยให้แม่เรียบร้อย แม่ข้าไปส่งของเฮียนก็กวาดเขาแม่น้องบีหุงเขานึกว่าแม่นเอาบุญพี่น้อง
เราแล้วไปมือก่อนทุกคนทุกคนทุกคน
บ่มันดีดละบ่สุกบ่น้อแม่ หุงเขาวนึกว่าแม่นเอาบุญปกติมีแต่น้องบีเป็นผู้หุงน้องบีไปส่งของเลยบอกว่าแม่บ่ต้องหุงดอกก็สั่นเดี๋ยวสิมาหุง ได้หยังละบันยู่คืนอุ้ยไปพี่น้องขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมาพี่มาไว้ทางพี่เล็กหน่อยมันขี่มันเอาเขาในเฮียนมันเอาออกยากฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีน้ำเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆไปกราบสวัสดีจ้า